ได้ใจวัชระ เพชรทองผู้ว่าสุราษฎร์สั่งรื้อด่วน2อาคารบริษัทนายทุนไม่สนกฎหมายรุกที่รัฐสร้างอาคารวัชระเผยไม่มีผู้ว่าที่ไหนคนใดกล้าทำตนในฐานะชาวสุราษฎร์ธานีคนหนึ่งขอชื่นชมและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ราชการของนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและข้าราชการทุกคนจากกรณีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ว่าได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐและที่ดินสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันและทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 4 ซึ่งจากผลการตรวจสอบที่พักอาศัยบริเวณสันเขาในพื้นที่ตำบลมะเร็ตตำบลแม่น้ำและตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบว่ามีการสร้างอาคารบนพื้นที่ลาดชันสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดอันเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและกฎหมายอื่นๆที่มีโทษทางอาญาและทางสำนักงานเทศบาลนครเกาะสมุยได้มีคำสั่งให้รื้อถอนอาคารตามมาตรา 42 และมาตรา 43 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช 2522 ให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันซึ่งต่อมาสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารดังกล่าวของเทศบาลนครเกาะสมุยปรากฏว่ายังมีผู้ฝ่าฝืนบางรายไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น2รายได้แก่ 1 บริษัทวิลล่าอามาน่าจำกัดตามแบบค6เลขที่ 110/2566 ลงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งก่อสร้างอาคารคสลหลังที่ 1 ขนาด 160 ตารางเมตรจำนวน 1 หลังโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นและเป็นการฝ่าฝืนประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดเขตพื้นที่ข้อ 4 วงเล็บ 8 2 บริษัทซีบริสทูจำกัดตามแบบค6เลขที่ 113/2566 ลงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งก่อสร้างอาคารคสลหลังที่ 2 ขนาด 280 ตารางเมตรจำนวน 1 หลังโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นและเป็นการฝ่าฝืนประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดเขตพื้นที่ข้อ 4 วงเล็บ 8 ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจึงได้ให้เทศบาลนครเกาะสมุยใช้มาตรการบังคับทางปกครองกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารตามความในมาตรา 43 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช 2522 โดยขอให้เทศบาลนครเกาะสมุยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบแจ้งพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรบ่อผุดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ก่อนเวลา 10 นาฬิกาเพื่อเป็นหลักฐานเกี่ยวกับการใช้มาตรการบังคับทางปกครองหรือถอนอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างกับผู้กระทำการฝ่าฝืนดังกล่าวต่อมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 67 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายใต้การสั่งการของนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายกัมปนาทกลิ่นเสาวคน นายอำเภอเกาะสมุย นายชัดชัยมณี ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ได้มอบหมายให้ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเกาะสมุย พร้อมสมาชิกอส.อำเภอเกาะสมุย ลงพื้นที่ร่วมกับร้อยตำรวจตรีพงศกรมีพันธ์ผู้อำนวยการส่วนสอบสวน 4 สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เจ้าหน้าที่กอรมนภาค 4 เจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบก.ปทส.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ่อผุด เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุย เข้าทำการรื้อถอนอาคารโครงการซีบีจำนวน2หลัง ตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลบ่อผุด ซึ่งก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารตามคำร้องขอของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้อำเภอเกาะสมุย จัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุย ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความสงบเรียบร้อยในการรื้อถอนอาคารดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหตุการณ์ทั่วไปปกติดำเนินการรื้อถอนบางส่วน ส่วนที่เหลือผู้รับเหมาดำเนินการรื้อถอนเอง โดยการควบคุมของเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุย ด้านนายวัชระ เพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีผู้ว่าที่ไหนคนใดกล้าทำครับขออนุโมทนาสาธุในความกล้าหาญเด็ดขาดรักษากฎหมายรักษาความเป็นธรรมในฐานะชาวสุราษฎร์ธานีคนหนึ่งขอชื่นชมและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ราชการของนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและข้าราชการทุกคนครับสืบจากข่าวรายงาน
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพกระผมนายวัชระ เพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ขอสนับสนุนนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้สั่งการให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ดำเนินการรื้อถอนอาคารที่สร้างผิดกฎหมายจำนวน2แห่งที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้นั้น ผมขออนุโมทนาในความตั้งใจจริงในการปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างไม่หวั่นเกรง อำนาจใดๆทั้งสิ้น และขอสนับสนุนให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายทุกประการทั้งนี้เพื่อรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติของชาวสุราษฎร์ธานี ผมอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์และอดีตโฆษกคณะกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2สมัยขอสนับสนุนท่านข้าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านในการ บูรณาการรักษากฎหมายให้เป็นกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันขอขอบคุณ